ดวงตามองไม่ค่อยชัดนะตาข้างซ้ายก็ เป็นต้อหินข้างขวาต้อกระจกก็ไปทางไหนก็ลำบากเดินมันต้องคอยระวังตัวอะไรดีขึ้นฮะมองเห็นก็ชัดขึ้น ให้กินดีคอนแทคเหมือน
มีอาการเป็นต้อเนื้อมีอาการแสบตาแล้วก็มีขี้ตาออกมาบ้าง น้ำตาไหลตาแฉะๆอย่างเงี้ยแล้วกินวันละเช้า2 เม็ดเย็น2 เม็ด นะคะกินไปสัก10 วันนะรู้สึกสายตามันก็จะดีขึ้นมันก็จะสว่างขึ้น และที่เป็นต้ออยู่ก็จะเลื่อนๆออกไป ดีมากเลยค่ะดีคอนแทคเนี่ยดีมากเลยค่ะคุ้มค่ะดีคอนแทคอ่ะมันก็ไม่แพงมันก็คุ้มราคาลองทานดูมันก็ได้ผลนะคะ
75ค่ะมีอาชีพทำไร่ทำนาไม่ค่อยเห็นนะคะ มองอะไรก็ไม่ค่อยเห็นตาฝ้าตาฟางมีอาการปวดตาแต่ก่อนลูกนะซื้อเอายาดีคอนแทคมาให้ทานอาการตาก็ดีขึ้นเคยฝ้าฟางหายแค่เสียงก็หายแค่ค่ะเลยค่ะ ประมาณ2 เดือนเช้าเย็นค่ะ อยากฝากกับคนอื่นว่าอยากให้กินยาอยากให้กินดีคอนแทคนี่จะได้หาย ตามันค่อยเห็นหนหลายคนค่ะ
อายุ 84 ฮะดวงตามองไม่ค่อยชัดนะตาข้างซ้ายก็ เป็นต้อหินข้างขวาต้อกระจกก็ไปทางไหนก็ลำบากเดินมันต้องคอยระวังตัวอะไรงั้นบอกว่าให้ลองกินดีคอนแทคดู สองชุดกว่าๆ ก็ครั้งนี้ที่ว่าไม่ค่อยดีก็กลับมาดีกว่าข้างขวาไปแล้วก็ตอนนี้ก็จิตใจก็สบายคุ้มคุ้มคุ้มคือมันอาการดีขึ้นฮะมองเห็นก็ชัดขึ้น จะเดินไปทางไหนก็สะดวกหน่อยก็เชิญคนที่ว่าสายตาไม่ดีก็ ให้กินดีคอนแทคเหมือนคุณลุงนี่ครับก็อาการก็ดีขึ้น
ผาภูมิลินค่ะมีอาการเป็นต้อเนื้อค่ะแล้วคุณหมอก็ให้ผ่าแต่ป้าก็ไม่ผ่า ก็มีอาการแสบตาแล้วก็มีขี้ตาออกมาบ้าง น้ำตาไหลตาแฉะๆอย่างเงี้ยป้าก็เลยลองซื้อมาทานดูการเรามันแย่มากนะคะแล้วก็กินวันละเช้า2 เม็ดเย็น2 เม็ด นะคะกินไปสักประมาณเดือนหนึ่งค่ะแล้วก็อาการมันก็ดีขึ้นมา สัก10 วันนะรู้สึกสายตามันก็จะดีขึ้นมันก็จะสว่างขึ้น และที่เป็นต้ออยู่ก็จะเลื่อนๆออกไป ดีมากเลยค่ะดีคอนแทคเนี่ยดีมากเลยค่ะคุ้มค่ะเพราะว่าไปหาหมอหลายครั้งก็ตรวจแล้วก็ไปหลายครั้งก็เสียเวลาและเสียเงินด้วย แล้วตอนนี้ก็ดีคอนแทคอ่ะมันก็ไม่แพงมันก็คุ้มราคาลองทานดูมันก็ได้ผลนะคะสายตาเราดีขึ้นเราก็ดีใจ
ดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดหรือเปล่า ถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดี D-Contact สุดยอดผลิตภัณฑ์ขายดีอันดับหนึ่งในเอเชีย ด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี ซึ่งร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว สารซานโทฟิลและไคลท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรือง จะเข้าไปบำรุงจอประสาทตา และสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟื้นฟูดวงตาได้ดีขึ้น ดีคอนแทคช่วยบำรุงดวงตา เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตา อาทิ จอประสาทตาหลุดลอก ต้อหิน ต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม จอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวาน สายตาพร่ามัว สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ตาบอดสี ตาล้าจากการทำงานหนัก ผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลานาน ตาแห้ง วุ้นในลูกตาเสื่อม เยื่อบุตาอักเสบ ดีคอนแทคช่วยส่งเสริมการมองเห็น ช่วยป้องกันจอตาเสื่อม ลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจก ช่วยรักษาการรับสีของตา ดูแลสุขภาพตาเพื่อดวงตาที่ดีด้วยดีคอนแทค